สวัสดีครับ นะ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะ
สาว ยาโหรา
ก็มากันแล้วเหมือนเดิมครับ
โอ้โหทำไมคนมาขอเป็นเพื่อนเยอะขนาดนี้
อืม กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว กดแชร์ออกไป อย่าลืมเซ่ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
มันไกลนี่เกะกะมาก
กดแชร์ออกไป เร็วแซ่
ไปหน้าเฟซยัง
นี่ไปหน้าเฟซแชร์ไปแล้ว เร็ว
ลุงนภามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ กว่าอาจารย์จะเข้าได้ มันสลับบัญชีนู่นนี่นั่น แป๊บหนึ่งนะ
บางทีอาจารย์จะไปแชร์อะไรมีสาระมามันก็กลับไปแชร์
ท็อปต้องดูก่อนว่ามันเป็นอะไร
เร็ว
ตอนนี้ท็อปเป็นชมรมหรือว่าท็อปเป็นอาจารย์ท็อป
มันเด้งไงมันเด้ง
มันอยู่ในเฟซอะ
มันเด้งทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เข้าไปหามัน
ต้องดูก่อนไงถึงไม่บอกไงต้องดูก่อนว่าต้องหมั่นดูเลยเหรอว่าเราเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ เราไปชมรมหรือว่าเราเป็นอาจารย์ท็อปอยู่ในเฟซอะ
อืม เร็วเซ่ เล
อะไรในกลุ่มอรรถรสอะไรเนี่ยกลุ่มโอ้เคยเข้าด้วยเหรอ
ไม่รู้
อรรถรสอะไรวะ
มาเดี๋ยวตอบให้นะรอเดี๋ยว
ปวดท้อง เอาได้แล้วล่ะ รุ่งเอายัง
มา
รุ่งอยากทราบว่าดวงจะมีเคราะห์อีกไหมคะห้อยท้าวเวสสุวรรณและสวดมนต์แล้วค่ะ ต้องสวดทุกวันนะคะ
ต้องสวดเสริมดวงทุกวันนะครับวันละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบ
อาจารย์ท็อปอีกแล้ว ไม่มีแล้วล่ะในช่วงสามวันนี้นะคะ
อย่าลืมครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบนะครับนะถ้าไม่อยากมีเคราะห์นะ <laughs> นะเขาบอกแล้วไงว่าเวลาเล่นน่ะถ้าไม่ถึงเก้าอย่าอยู่หมอบแซะแน่
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ท็อปอยากทราบว่าดวงจะมีเคราะห์อีกไหมถ้อยท้าวเวสสุวรรณและสวดมนต์แล้ว ไพ่ใบนี้จะบอกว่า
ไม่อ่ะ มันไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีเคราะห์เพียงแต่ว่าคุณอาจจะทำอะไรมากไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนต้องอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดิกออกมากไม่ได้ต้องมีศีลมีธรรม
เออ อาจจะต้องแบบว่าดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดแต่อย่าออกนอกบ้านบ่อยหรือว่าอย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรไปเสี่ยงกับ ที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคอะค่ะนะ
อืม
เออเขาบอกว่าห้ามไปที่ชุมชนแออัดเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ห้ามไปที่แบบคนเยอะๆห้ามไปที่แบบว่า อย่าไปใกล้ชิดใครมากหรือว่าอย่าไป
อย่าลืมเซ่คนละ
อยู่กับคนที่แบบเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แล้ว
จริงๆเขามีวิธีอยู่บ้านกับคนที่ เป็นโควิดด้วยนะเขาบอกว่าให้คนที่อยู่ให้ให้คนที่เป็นโควิดเนี่ยอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย
นี่
อยู่ในห้องอย่างเดียวเลยแล้วก็ญาติก็ส่งน้ำส่งข้าวให้หน้าห้องแค่นั้นเอง
ฟัง ฟังนะ
เออ
ชุดกันฝน นะ ชุดกันฝนแล้วก็ใส่หน้ากากสามชั้นให้แน่น นะ นะนะเวลาเข้าไปเรื่องพ่นก่อนพ่นฆ่าเชื้อก่อนพอพ่นฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนะค่อยๆค่อยๆคานเข้าไปหมอบ <laughs> หมอบ ค่อยๆดัน ดันไปนะ
ดันอะไร
นะ ดันอาหารให้ส่งเขาทำกันอย่างนั้นเขากลัวนะ เออ
ไม่นี่ก็ว่าอาจารย์ท็อปเองก็ยังติดแม่อะไรไม่ใช่เหรอติดมา
สี่วันไงฟื้นตัวเลยไงสี่วันไงสี่วัน <coughs> สี่วันอยู่เลย
ก็อาจารย์ไม่ได้อยู่อาจารย์ท็อปไม่อยู่กับแม่เขาอาจารย์ท็อปว่าช่วงนั้นอะ
สี่วันไงฟื้นตัวเลยนะ
ติดติดมาแล้วก็
นี่ บางคนน่ะติดโควิดหนักอ่ะติดถึงสามปีอ่ะนะเรื่องจริงไอ้ สามร้อยห้าร้อยกว่าวันน่ะ
หืม
เคยมีเคสปรากฏขึ้นมาแล้วห้าร้อยกว่าวัน อืม
สองปีเลยเหรอ
อืม เกือบสองปี เกือบสองเออสองปีสองปีพอดีสามร้อยกว่าวัน
สามร้อยหกสิบห้าบวกสามร้อยหกสิบห้า
อืม
ก็เป็นหกร้อย
ห้าร้อยกว่าวัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าวันที่ตามที่มีกำหนดมาในอเมริกามีคนหนึ่งติดห้าร้อยกว่าวัน
น่าจะปีครึ่งหรือปีกว่าๆอะไร
นะ แล้วเขาก็แล้วเขาก็หายตอนหลังเขาหายหายจากโลกเนี้ย
หายจากโรคนี้
ไม่ไม่ใช่เขาหายเขาเอาระเบิด
หายจากโควิดว่ากันฮะ
เออเขาเอาระเบิดมา ถอดสลักโต หายไปจากโลกเลย กดแชร์ออกไปเซ
นี่มันชีวิตคนนะท็อป
เล่
อย่ามาแล้วเล่าเป็นเรื่องตลกสิ
คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อะไรอาจารย์โอ้ดูเวลาด้วย ดูเวลา ฮะเออ ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอที่ประธานสูงสุดได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์นี่ตำแหน่งประธานสูงสุดนะ นะพร้อมกับเก้าอี้ประธานนะจริงๆต้องมีนี่ด้วยนะเนี่ย
มาเร็ว
มีมงกุฎครอบตอนทำรายการนะนะ นะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
เนี่ยเห็นไหมเขาป่วยเนี่ยต้องแนะนำเขาดีๆไม่ใช่
อ่ะ ก็เขาบอกแล้วบอกว่าให้ซื้อชุดกันฝนไว้อันนี้เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ไหมผมไปดูมาจากช่องชาววิไลเอ้ยไม่ใช่ช่องชาววิไล อาจารย์คนหนึ่งเขาเขาเล่าถึงเกี่ยวกับเอาอ่าสงครามชีวภาพแกบอกว่าต่อไปต้องซื้อชุดกันฝนแน่นๆเอาไว้เพราะว่าฝนที่มาเนี่ยเราก็ไม่รู้มีเคมีหรือเปล่าหรือเคมีมากับอากาศหรือเปล่าแล้วถ้าอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยควรจะใส่ชุดอะไรเขาบอกว่าถ้าเราหาชุด ที พี อี ไม่ได้หรือชุดที่มันป้องกันไม่ได้โดยตรงเนี่ยให้เอาชุดกันฝนเนี่ยแหละซึ่งมันสามารถกันไอไอจามแล้วก็สิ่งเขาเรียกว่าสิ่ง
ต้องใส่หน้ากากด้วย
สิ่ง กันไอกันจามแล้วก็จะกันในนี่กันเขาเรียกว่าสารคัดหลั่งหรือว่าพวกเกี่ยวกับน้ำลายอะไรได้
สารคัดหลั่งนั้นมันต้องมีอะไรกันไม่ใช่เหรอ
มีก็มีกันไงก็มีชุดไงเขาบอกว่าชุด
หมายถึงว่าสารคัดหลั่งตรงตรงไอ้ช่องคลอด
ไม่ไม่ใช่มีกันไอกันจาม กันไอกันจามเพราะว่าสื่อที่มาได้มากที่สุดคือไอและจามไอและจามเนี่ยถ้าอยู่รวมกันนะมันติดง่ายเขาเลยบอกว่าเลยต้องซื้อแบบชุดกันฝนที่มันดูแข็งแรง
อืม ชุดกันฝนแล้วก็ใส่หน้ากากสามชั้นเนี่ย
ใช่สามชั้นเขาบอกไว้แล้วใส่หน้ากากสามชั้นเพราะว่าชั้นที่หนึ่ง
เดี๋ยวต้องใส่แว่นกันแดดปะแว่นแว่นไอเนี่ยแว่นว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีส่วนมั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 นก็เข้าได้เพราะว่า
เออ เพราะว่าเพราะใช่เราต้องใส่แว่นกันไอ้นี่นะใส่ใส่แว่นนั่นอ่ะ
พี่ พี่ พี่นั่นไง
ว่ายน้ำอ่ะ
พี่พี่คนนั้นไงที่มาหาเราเคยมาหาเราไงเคยไปรักษาที่พิษณุโลกอ่ะ
ทำไม
แกบอกมันเข้าโควิดมันเข้ามาทางทางทางไอ้นี่บ่อน้ำตาเออเรื่องเรื่องจริง
ตาใช่ ต้องใส่แว่นนั่นนะที่ใส่เวลาว่ายน้ำอ่ะ
ถึง ต้องถึงได้บอกว่า
ที่แบบอย่างนั้นเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อืมถึงบอกให้ใส่แล้วกดหนาหนากดหนาหนานี่คืออะไรกดเพื่อไม่ให้มีช่องเข้าได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้พูดตรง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 ๆแล้วนะ
อันอันนี้อันนี้มันจะ ไม่เวอร์ไปใช่ไหมเรื่องจริงใช่ปะ
ไม่ ไม่เวอร์ไม่เวอร์เรื่องจริงเพราะว่า
อืม
ผมเองก็เดี๋ยวจะไปซื้อชุดกันฝนเอาไว้เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนกับมันตารางสีมาเนี่ยมันจะทำให้ผิวแสบคันและเป็นมะเร็งผิวหนังง่ายเพราะฉะนั้นน่ะการที่มีชุดหรือมีชุดกันฝนไว้เนี่ยมันดีกับเราเพราะว่าอะไรในอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกชุด ที พี อี เนี่ยที่เขาเห็นทุกวันเนี่ยราคาชุดก็ร้อยกว่าบาทใช่ป่ะ
อ่าแล้วชุดกันฝนใช่ไหมข้างล่างมันก็ต้องมีแบบใส่ถุงเท้ารองเท้าอะไรอีก
มันมันก็ คือ ฟังแป๊บหนึ่ง
หืม
มันมาจากด้านบนหัวอาจารย์
อ่ะฝนค่ะอาจารย์แม่คิดยังไงกับเราคะ
อาจจะดูให้นะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรร้ายนะ
คิดว่าเราเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้
มีเมตตามหานิยม
ติวหนังสือบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
โดยท่านอาจารย์โอ
เป็นอาจารย์ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว
ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรียนเก่งเรียนดีเอาใจใส่ดี
นะ อ้าวเวลาก็จะหมดแล้วนะใครจะถามอะไรก็รีบๆถามเข้าเดี๋ยวพอออกแล้วมันก็ถามไม่ได้เพราะตอนที่มีคำว่าสดอ่ะให้ถามรู้หรือเปล่าว่าเวลาเราออกแล้วเรากลับมาไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่าแล้วรายการ
แล้วก็เราก็ไม่ได้มีการมาตอบในแชท ตอบย้อนหลังอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะ
เออเพราะว่าเราเพราะเราจัด
ไม่มีไม่มีแบบนั้นนะ
จัดเป็นอาชีพนะครับเพราะว่าผมออกจากนี่ไปผมเป็นอาชีพละ
อ่ะเร็วมาเสียงหายอะไรคะ
เสียงหายอะไรวะเสียงหาย
อาจารย์แม่คิดยังไงกับเราคะทำนายใหม่
ก็ก็คิดว่าเราเป็นคนที่
ตั้งใจเรียน
อืมเพราะว่าไพ่มัน
เอาใจใส่ แล้วก็เรียนเก่ง
ไพ่สองไม้เท้า
อืม
อืมตอบไปแล้วอะ
ทรายค่ะไม่มีแชร์
ไม่มีผู้แชร์ เดือนสิบด้วยเราเรา
เดือนสิบเราดูสามวัน
เราดูเราตอนนี้เราอยู่แค่เดือนแปดเพราะฉะนั้นเราดูแค่สามวันนะ กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เวลามันหมดแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกร อีกประมาณ นะ
เพจนะคะเพจยิปซีโอสิริกร
นะ ประมาณอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าค่อยเจอกันใหม่นะไปแล้วครับ